สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้ก็คือปลาดุกผัดพริกแกงป่า วัตถุดิบมีดังนี้ วัตถุดิบครบแล้ว เราเข้าครัวกันเลยค่ะ ติดไฟเตาตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมัน ใส่พริกแกงป่า จากนั้นให้ผัดพริกแกงกับน้ำมันด้วยไฟอ่อน ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ผัดจนหอม กลิ่นพริกแกงฉุนเตะจมูกเลยค่ะ ผัดจนพริกแกงเราหอมได้ที่แล้ว เราก็ใส่ปลาดุกลงไปค่ะ สำหรับปลาดุกเราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ใส่ปลาดุกเสร็จแล้ว ใส่น้ำเปล่าค่ะ สำหรับตัวปลาดุกนะคะ เราจะทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชู ล้างเอาเมือกกับเลือดออกให้หมดนะคะ เวลาผัดออกมาแล้วจะได้ไม่คาว ใช้ฝาปิดค่ะ กลิ่นจะได้ไม่รบกวนชาวบ้านข้างบ้านนะคะ รอให้ปลาดุกสุก 50% แล้วเปิดฝา หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ต่อด้วยผงปรุงรส ตามด้วยน้ำปลา แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ผัดให้เครื่องแกงเคลือบปลาดุกแล้ว หลังจากนั้นเราจะเริ่มใส่พริกไทยอ่อน ตามด้วยกระชาย ใส่พริก3สี แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ รสนะคะ รสชาติถูกใจแล้วใส่ใบกะเพราค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดให้ใบกะเพราสลดความร้อนค่ะ ปิดไฟเตา เตรียมจานมาพร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกพร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ